ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ ดาวการเงินโดดเด่นมาก แข็งแกร่งเป็นเกษตร แต่ก็ค้นทรัพย์ด้วย ดาวประจำตัวกุมดาวการเงิน เป็นคู่มิตรใหญ่ ก่อนย้ายเข้าพบแห่งการสื่อสาร การเดินทาง และสังคมเพื่อนฝูง ดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ซึ่งเป็นดาวบุญ ดาวตัวช่วย สถิตอยู่ในภพอริ ส่องแสงไม่ถึงดวงชะตา ชีวิตเฟื่องฟู รวยแล้วรวยอีก มีโชคดีเรื่องเงิน แต่ก็เต็มไปด้วยปัญหาค่าใช้จ่าย ส่วนใหญ่ใช้เงินไปกับภาษีสังคมและการเดินทาง ควรแก้เคล็ดด้วยการเก็บเงินในรูปแบบของสินทรัพย์ อาจช่วยให้เก็บเงินอยู่ได้บ้าง กลางปี ดาวพฤหัสย้ายมาเล็งลัคนา ปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย ผู้ใหญ่และเพื่อนร่วมงานที่เคยเป็นปัญหาจะปรับจูนกันได้ดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำปี 2569 ครึ่งปีแรกโดยอิงจากลัคนาเป็นหลัก เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ เป็นการทำนายโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการทำนายการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดค่าครูสามารถเข้ามาถามกันได้ที่ LINE นะคะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะ สำหรับการดูดวงประจำครึ่งปีแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ตามดูดาวเล็กๆนะคะ เนื่องจากว่ามันจะละเอียดเกินไป มันจะใช้เวลาเยอะมาก ครึ่งปีนี้เราจะใช้ภาพรวมมากกว่า โดยใช้ดาวใหญ่ๆในการทำนายดวงค่ะ ส่วนดาวเล็กๆรายละเอียดเนี่ยจะทำเอาไว้แยกเป็นดวงประจำเดือน ซึ่งก็ทำเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็จะโพสต์ให้ดูการล่วงหน้าก่อนจะถึงเดือนนั้นๆด้วย สามารถไปติดตามรายละเอียดในแต่ละเดือนได้สำหรับดวงประจำครึ่งปีจะเป็นภาพรวมของชีวิตการงานการเงินของคุณ ว่ามีจุดไหนดีจุดไหนเด่น มีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังบ้างค่ะ
เริ่มต้นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมังกรลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามังกร ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ในช่วงต้นปีเนี่ยตั้งแต่มกราไปจนถึง 13 กุมภาสถิตอยู่ที่ราศีกุม เป็นภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนการเงิน แล้วก็เป็นภพเรือนของดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูกับดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เรียกว่าเป็นคู่โชคเทวฤทธิ์แถมดาวพระราหูก็ยังสถิตเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ด้วย ดาวพระราหูคือดาวการเงิน เมื่อดาวการเงินเป็นเกษตรแปลว่าการเงินแข็งแกร่งมาก มีเงินเข้ามาหลายทิศทาง มีเงินเข้ามาอู้ฟู่ มีความเฟื่องฟูด้านการเงิน แล้วก็ในช่วงต้นปีเนี่ยพอดาวประจำตัวและดาวการเงินกลุ่มการเป็นคู่มิตรใหญ่แบบนี้ทำให้คุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนโต ไม่ว่าจะจากการทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นได้จากโชคลาภได้อะไรแบบฟลุกๆหรือว่าอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนอะไรแล้วได้ผลตอบแทนรวดเร็วทันทีในช่วงเวลานี้ เป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะอู้ฟู่ได้ค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเก็บเงินไม่อยู่ เนื่องจากว่าดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวการเงิน พอมาสถิตอยู่ที่ภพเรือนการเงิน ก็ทำให้เป็นราหูค้นทรัพย์ด้วย จึงมีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายเยอะแยะจุกจิกมากมาย รายจ่ายส่วนใหญ่บางทีจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีสังคม เพราะว่าดาวสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา ดังนั้นสังคมเพื่อนฝูงก็จะนำพาปัญหาเกี่ยวกับการเงินมาให้คุณจะต้องจัดการแก้ไข อาจจะมีเพื่อนฝูงที่หยิบยืมเงิน หรือบางทีเนี่ยไม่ได้มีใครมาหยิบยืมเงินหรอกแต่ว่าคุณมีสังคมเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย แล้วคุณเป็นที่ต้องการแก่ผู้คนรอบข้างมีเสน่ห์เพราะว่าดาวประจำตัวกุมกันกับดาวคู่มิตรใหญ่คำว่ามีเสน่ห์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเรื่องของความรัก แต่เป็นเรื่องของการที่คุณไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีแต่คนนิยมชมชอบ เป็นที่ popular ดังนั้นคุณก็จะได้รับเชิญไปร่วมงานต่างๆ มากมาย งานสังสรรค์เฮฮางานปาร์ตี้งานสังคมต่างๆ งาน networking งานเหล่านี้บางทีก็ทำให้คุณจะต้องเสียเงินอยู่เหมือนกัน ต้องไประมัดระวังควบคุมดีๆ อีกอย่างหนึ่งคือคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยๆ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะต้องเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะ คือเงินเข้าอะเยอะแต่บางทีมันเก็บไม่อยู่ อย่างไรก็ตามการที่ดาวราหูค้นทรัพย์เนี่ยเราสามารถแก้เคล็ดได้ โดยนำเงินไปเก็บไว้ในรูปแบบของสินทรัพย์ อย่าไปเก็บไว้ในบัญชีธนาคารที่เราถอนออกมาง่ายๆ เก็บไว้ในรูปแบบของเงินสดอันนี้ไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปลงทุนซื้อทองซื้อหุ้นเอาไปลงทุนซื้ออสังหา พวกนี้เนี่ยจะทำให้คุณเก็บเงินอยู่มากกว่า แต่จะเป็นการเก็บเงินในรูปแบบของสินทรัพย์ ซึ่งมันอาจจะแปลงออกมาเป็นเงินยากหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณซื้อสินทรัพย์ในช่วงเวลานี้เนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าคุณจะขายเก็งกำไรเร็วเลยเนี่ยต้องรีบทำในช่วงต้นปี มันมีโอกาสเพราะว่ามีดาวคู่โชคเทวฤทธิ์แต่ว่าดาวพระราหูก็ค้นทรัพย์อยู่ ดังนั้นนะขายออกมาคุณก็ต้องเอากลับไปเก็งกำไรต่ออีกทีหนึ่งจะเก็บเอาไว้กับตัวเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวมันมีเหตุให้ต้องเสียไป จะต้องทำอย่างนี้ไปก่อนจนกว่าดาวพระราหูจะย้ายออก พอดาวพระราหูย้ายออกทีนี้แหละคุณก็สามารถที่จะเก็บเงินในรูปแบบของเงินสดได้ค่ะ แต่ในช่วงครึ่งปีแรกนี้ดาวพระราหูยังไม่ย้ายออกนะคะยังคงค้นทรัพย์อยู่ตลอดแต่ข้อดีก็คือมันก็มีเงินไหลเข้ามาอยู่ตลอดเช่นเดียวกัน ทีนี้ดาวประจำตัวมีการโยกย้ายในช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนภพเรือนนี้ก็เป็นภพเรือนที่ดีภพเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูง การเดินทาง แล้วก็การสื่อสารเจรจา แล้วก็ประกอบกับการที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยเป็นเกษตรตลอด ดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่คุณจะเจรจาต่อรองทางด้านการเงินได้ประสบความสำเร็จ ไปเจอลูกค้า คุณสามารถที่จะบอกได้เลยว่าสินค้าบริการของคุณราคานี้เขาต่อรองอะไรเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้สุดท้ายเขาต้องยอมคุณ หรือว่าถ้าคุณจะไปขอต่อรองเพื่อขึ้นเงินเดือนขอต่อรองอะไรเกี่ยวกับ benefit นะคะกับผู้ว่าจ้างของคุณกับเจ้านายของคุณ คุณสามารถที่จะต่อรองได้ในช่วงที่ดาวประจำตัว ย้ายเข้ามาอยู่ในภพเรือนแห่งการติดต่อสื่อสารตรงนี้ ทางด้านดาวพฤหัสดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวดีเป็นดาวบุญเป็นดาวตัวช่วยนะคะแล้วก็เป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่เนี่ยท่านสถิตอยู่ที่ราศีมิถุนเป็นภพเรือนอริภพเรือนแห่งอุปสรรคปัญหาเนี่ยในช่วงต้นปียาวไปจนถึง31พฤษภาเลยดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณจะต้องแก้ไขเพราะว่าดาวตัวช่วยไม่ได้ช่วยปัญหาส่วนใหญ่ก็จะพุ่งเข้ามาแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่คุณแก้ไม่ได้หรอกค่ะเนื่องจากดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดมีปัญหาพุ่งเข้ามาก็แก้ไขกันไปต้องระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับผู้คนรอบข้างระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมกับผู้ใหญ่ส่วนลูกน้องอ่ะไม่เป็นอะไรนะคะแต่ว่าบางทีลูกน้องหุนหันพลันแล่นลูกน้องอารมณ์ร้อนอารมณ์เสียใส่เราเราก็ต้องใจเย็นอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังดูว่าลูกน้องก็ยังเกรงใจดังนั้นคนรอบข้างในช่วงที่ดาวพฤหัสยังอยู่ในภพเรือนเสียหายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คุณจะไปขัดอกขัดใจเขาหรือเขามาขัดอกขัดใจกับคุณเนี่ยได้อยู่เนืองๆเหมือนกันแต่ถ้าคุณใจเย็นซะมันไม่ได้มีปัญหาเนื่องจากว่าดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพเรือนที่ดีดาวประจำตัวคุณเป็นดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่มันมีคนเกรงอกเกรงใจอยู่แล้วอะค่ะเป็นดาวใหญ่อะชาวมังกรเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่มันมีความน่าเชื่อถือมีความนับหน้าถือตามีคนเกรงอกเกรงใจถ้าเกิดว่าคุณก็ทำตัวให้เขาเกรงใจด้วยคือไม่ไปหัวร้อนหัวเสียได้ง่ายๆหรือใครหัวร้อนหัวเสียมาคุณใจเย็นกว่าเขาเนี่ยเขาจะเกรงกลัวคุณเขาจะไม่กล้าเขาจะนิ่งขึ้นก็ต้องวางตัวแบบนี้แล้วก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องของผู้คนปัญหาการงานมีบ้างแต่แก้ไขได้ทีนี้ดาวพฤหัสจะย้ายในช่วงวันที่31พฤษภาอันนี้ดีเลยพอย้ายมาปั๊บมันเล็งลัคนาคุณเนี่ยโดดเด่นเลยดาวพฤหัสเป็นดาวนักปราชญ์ด้วยก็ทำให้คุณยิ่งมีศักยภาพเป็นดั่งนักปราชญ์เข้าไปใหญ่ปกติก็เก่งก็ฉลาดอยู่แล้วด้วยเพราะดาวประจำตัวอยู่ในภพเรือนที่ดีไม่ได้มีอะไรมาตัดทอนเสียหายทำให้คุณหาทางออกแก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ไม่มีอยู่แล้วดาวพฤหัสเข้ามายิ่งส่งเสริมใหญ่โดดเด่นหยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมดนะคะจึงมีโอกาสรุ่งเรืองเฟื่องฟูในเรื่องของการงานด้วยในช่วงกลางๆปีที่ดาวพฤหัสเข้ามาช่วยแล้วแต่จุดที่ต้องระมัดระวังก็มีเพราะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนสหัชชะและวินาศสหัชชะก็คือสังคมเพื่อนฝูงดังนั้นในช่วงต้นปีเนี่ยถ้าเคยมีปัญหาอะไรกับเพื่อนฝูงคนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะปรับจูนปรับความเข้าใจกันได้แต่ในเรื่องของวินาศที่มันเล็งลัคนาดาวพฤหัสเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากมายนักหรอกค่ะเพราะว่าท่านเป็นดาวดีนะแต่บางทีอาจจะมีบ้างเหมือนกันถ้าในพื้นดวงเดิมของคุณดาวพฤหัสก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่มีมาตรฐานไม่ดีอยู่หรืออยู่ในภพเรือนเสียหายอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะทำให้บางทีทำงานดีอาจจะไม่มีคนเห็นความโดดเด่นเติบโตก้าวหน้าอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่ากับชาวมังกรที่ดาวพฤหัสในพื้นดวงเดิมไม่เสียเพราะว่าวินาศเนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าปิดทองหลังพระนะคือทำงานดีแล้วก็ทำงานดีไปนะคุณก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีใครมาผลักดันให้คุณเติบโตก้าวหน้า อีกจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพเรือนเสียหายไม่มีดาวตัวช่วยบางทีมันมีเกณฑ์เจ็บป่วยบ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ดูว่าจะเป็นอะไรหนักนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสก็ไม่ได้อยู่ในภพเรือนที่เสียหายมากภพเรือนอริเนี่ยถือว่าไม่ได้เสียหายมากแต่ก็มีดาวอีกดวงหนึ่งที่ต้องระมัดระวังคือดาวพระราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งเงาเล็งไปที่ภพเรือนมรณะซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดังนั้นเนี่ยบางทีสุขภาพคุณดูภายนอกดูเผินๆหรือเอาจากความรู้สึกคุณเนี่ยมันดูเหมือนมันไม่เป็นอะไรแต่บางทีมันมีอะไรแฝงที่ยังไม่แสดงอาการก็ได้ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าก็ไปตรวจสุขภาพซะเลยนะตรวจสุขภาพประจำปีประจำครึ่งปีถ้าเกิดว่ามีอะไรแฝงเนี่ยถ้าคุณไปตรวจไปค้นหาเนี่ยคุณจะเจอโดยเฉพาะถ้าคุณไปตรวจในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเข้ามาเล็งแล้วคือช่วงประมาณกลางๆปีเนี่ยเจออะไรก็รีบรักษาก็จะหายเร็วค่ะ มาต่อกันที่ไพ่นะคะไพ่นี่ก็จะบอกเรื่องราวเด่นๆสำคัญที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกนี้ไพ่ใบแรกเป็นไพ่การงานโดดเด่นมากได้ไพ่ดีได้ไพ่ราชาถือไม้เท้าอันนี้มีโอกาสที่คุณจะทำงานแล้วได้ประสบความสำเร็จถึงขั้นก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าขยายกิจการเลยแล้วก็ทำงานดีทำงานเก่งมีวิสัยทัศน์ดีวางแผนการงานได้ดีผู้คนค่อนข้างเกรงอกเกรงใจ ทางด้านในตำแหน่งของการเงินได้ไพ่ The Magician นี่คือไพ่ผู้วิเศษดังนั้นการเงินของคุณพีคมากๆเงินเข้าได้หลายทางเลยไม่ว่าจะจากงานหลักหรืองานเสริมนะคะหรือมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนก็ได้อย่างที่บอกไปตอนที่อธิบายดวงดาวนะคะคือมันมีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามาหลายทิศทางมากทำให้คุณเนี่ยพีคได้สุดๆในเรื่องของการเงินค่ะแต่พอมาดูที่ไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวคุณดันเป็นไพ่หมุนเงินดังนั้นเนี่ยเงินเข้ามาแล้วมันมีรายจ่ายให้ออกไปเพราะฉะนั้นราหูอาจจะค้นทรัพย์คุณอาจจะเล่นงานคุณแต่วิธีแก้เคล็ดบอกไปแล้วนะคะทำตามนั้นก็น่าจะเก็บเงินในรูปแบบของสินทรัพย์ได้ค่ะ ต่อมานะคะไพ่ตรงกลางเลยเป็นเรื่องของโชคลาภจริงๆไพ่ใบนี้ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภอะไรแต่ถ้าเกิดว่าอ่านจากดวงดาวเนี่ยมีโชคลาภอยู่เหมือนกันในช่วงต้นปีที่ดาวประจำตัวกุมกันกับดาวพระราหูเป็นคู่โชคเทวฤทธิ์นะคะอันนั้นก็มีโอกาสได้โชคลาภแบบเงินก้อนโตนะแต่ถ้าเกิดภาพรวมแล้วเนี่ยดูว่าโชคลาภเนี่ยไม่ได้มีอะไรโดดเด่นแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการที่ถึงแม้จะไม่โดดเด่นแต่ก็กินดีอยู่ดีอยู่สบายดีชีวิตชิลๆในเรื่องของการเงินค่ะ ในตำแหน่งต่อมาเป็นเรื่องของสุขภาพไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ของการปิดบังซ่อนเร้นแล้วก็เป็นไพ่ของโรคที่เกี่ยวกับพวกภูมิแพ้อาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องไปดูแลตัวเองในเรื่องเหล่านี้ด้วยส่วนโรคที่ปิดบังซ่อนเร้นก็คือถ้าเกิดว่าคุณไปทำตามที่บอกไปคือไปตรวจร่างกายมันซะเลยมันก็ไม่มีอะไรมาปิดบังซ่อนเร้นคุณได้เพราะคุณไปตรวจคุณไปสืบคุณไปเจาะเนี่ยในช่วงเวลาที่ดาวพระพฤหัสเข้ามาช่วยเนี่ย ก็คือกลางๆปีนะคะตอนนั้นนะคุณจะพบแล้วเนี่ยมันรักษาได้เร็วค่ะ สุดท้ายนะคะอย่างที่บอกไปเป็นไพ่หมุนเงินนะคะแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานหลายๆจ็อบด้วยดังนั้นนะคุณมีโอกาสทีเดียวที่คุณจะมีงานมากกว่า1งานขึ้นไปงานหลักงานเสริมบางทีงานเสริมมีมาหลายๆงานด้วยก็สร้างโอกาสให้คุณสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะค่ะ
เกดทำนายโดยใช้หลักสถิตินะคะ ไม่ได้มีญาณหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วย โดยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กสามารถเข้าไปหาดูกันได้ ลิงก์ของเว็บแปะเอาไว้ให้อยู่ตรง description ค่ะ
สำหรับช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้ให้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศีเกิด ดวงการงานการเงินล้วนๆประจำลัคนาราศีและดวงความรักล้วนๆประจำลัคนาราศีสามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ